สวัสดีครับ วันนี้กัปตันจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี นะมาปลูกพริกไทยนะครับผม อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมขุดหลุมไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็จะขุดหลุมเตรียมไว้นะครับ กัปตันใช้ ระยะนะครับ สองจุดห้า นะครับ คูณ สาม เมตรนะครับผม นี่นะครับ ก็จะขุดฝังกันไปนะครับ ช่วยกัน นะครับ ก็พี่ป้าน้าอาแถวบ้านนะครับ ช่วยกัน สามสี่ คนนะครับ อันนี้ก็ฝังเสานะครับ ฝังเสา นี่นะครับกัปตันเตรียม ปรับพื้นที่ไว้แล้วนะครับ อ่า ทีนี้ก็เตรียมปลูกนะครับ ในในภาพก็จะเป็นเตรียมปลูกนะครับ ก็จะถางถางนะครับ ถางหน่อย เพราะว่าหญ้า เป็นหญ้าก็จะขึ้นรกหน่อย ไม่ได้ฉีดยานะครับ รอบที่สองนะครับ อ่า แล้วก็จะถากถากริม รอบๆโคนนะครับ ที่เตรียมจะปลูกนะครับ นี่ คุณอาก็จะเตรียมแปะเตรียมต้นนะครับ ปลูกนะครับ นี่นะครับ ก็จะไปนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เตรียมนะครับวางนะครับ นี่ก็คือต้นกล้าของพริกไทยนะครับ พริกไทยของกัปตันจะใช้พันธุ์ซีลอนนะครับ ซีลอนก็คือจะยาวหน่อยนะครับ เป็นเม็ดยาวๆนะครับ ลูกจะดกนะครับ นี่นะครับ มันจะทนต่อโรคนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดู นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าลงปั๊บก็จะ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะ ได้เวลาลงพริกไทยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ เดือนนิดๆนะครับโหดูหญ้านะครับนู่น นะ เดี๋ยวเราจะ ถางเอานะครับ โอเค
คนเขาแทนแล้วก็ไปออก สี่ทุ่มหรืออะไรนี่แหละ
อืม
อืม
แม่บ้านนี่เรียกว่าเซเว่น
แม่บ้านปั๊มน้ำมันก็น่ามันมันมีสี่คน
อืม
ย่ามันนั่นแหละ เอาเขา
นี่ครับคนช่วย ฮะ <laughs>
ใส่ตรงไปไหน
ลง YouTube แล้วนี่แหละ อืม ของเรา สวนมะม่วง ของอากำลัง คนดูหลายเด้
เอาลงทุ่มลงกระท่อมอีกลงกระท่อมอีก
ใช่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปทำ เดี๋ยวให้กระท่อมขึ้นเต็มเต็มที่หมูจะไปลง
ถ่ายกระท่อมอีก ถ่ายกระท่อมอีก
อันนี้ดิน
ยังไม่ได้เดือนนั่นน่ะให้บอกให้
รองก้นหลุมนะ นี่ครับ เราจะไม่ เราจะไม่ฉีดยานะ นี่เราจะถางเอา ดินซุยมากเลยนะอาเนาะ
อืม ถ่าย YouTube ลงเห็นเสียมก็ที่หัวเราะตายแล้วดูเสียม
<laughs> ไอ้ต้นผักเกษตรพุดพิษ
ดินเนี่ย
เราปุ๋ยโรยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองก้นหลุมด้วยดินเพาะดินปลูกนะครับเราเตรียมไว้แล้ว
ใช้ได้ของอยู่ด้วยค่ะ
ได้ไหม
ใช้ได้สองต้นอยู่เด้
อันนี้เราก็โรยดินปลูกนะครับผสมปุ๋ยรองพื้นไปนิดหน่อย อันนี้เราก็ทำการนะเอาสแลมนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะอ่านะแค่คุมแค่เราเอามาคุมไม่เฉยเดี๋ยวนี้มันไม่มี
ได้ พอ คงบอก
มันไม่มีเรามีอะไรเราก็ต้องใช้
เรามีอะไรเราก็เชื่อแต่เราไม่ได้ทำลมให้มัน
ครับ ใช่
ทำลมมาทำง่าย
ขึงเลยนะ
ไม่เออเออมันขึงเลยก็ได้แต่เราบ่ขึงทางมะพร้าวปะบัง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันแดดแดดแต่เราไม่ต้อง
ไม่ต้องนะได้
ให้มันทนแดด แค่หุ้มเสาคือให้ มือมันเกาะได้นี่เด้
อืม
ไหม
ครับ เราไม่ต้องให้มันเข่งมากเนี่ยให้พอดี
ไม่ ไม่ต้องให้มันเข่งมากเพราะมือมันจะได้แย่ได้
ครับ
ใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าไปดึงตึงเปี้ย
มันก็ต้องปล่อยขาไว้ให้มันด้วยนะ
อืม แต่ว่าลวดนี่เองต้องดึงตึงอยู่
เดี๋ยวรุด
<laughs> วิแทนไรเดนี่มัน ตัดลวดขาดเลยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ชี
อ๋อ
นี่เวลามันมาถึงมันที่เด็กเกาะ
อืมจ้ะ
ใช้นี่ได้
แล้วก็ลงพริกไทยนะครับ ทุกหลุมด้วย อ่าเราเอาปุ๋ย ผสมกับดินปลูกนะครับแล้วก็ ลองไป
สามอัน
ต้นแม่นะครับนี่ ครับ ทุกต้นนะเราจะทำแบบนี้นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวก็จะไล่ๆไปนะครับ
อาผูกอาก็มาทำลมแบบ
เดี๋ยวมุงขาด
ปล่อยธรรมชาติเลย
ถ่ายวิดีโอไป
อืม
นะครับ แต่ละคนก็จะมีสูตรของแต่ละคนนะเนาะ
ใช่
มันมันไม่ตายตัวนะ
ไม่เหมือนกัน อืม
ครับวันนี้สูตรของ ของกัปตันครับแล้วก็ให้มันขึ้นเกาะพอเกาะเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ลงเป็นพุ่มแล้วอ่านะ
ใช่ เราไม่ได้มีต้นไม้เนาะ เราก็ต้องใช้เสาปูน ของอาที่บ้านทางอาใช้เสาไม้แก่น มันเลยเกาะอยู่ดี
อ๋อไอ้ข้างข้างบ้านนะเนี่ย
ใช่
มันมันกิน
ดกเลยนะ
มันกินแค่นี้เลย
อืม ดกเลยนะ
อืม
<laughs> แต่เม็ดไม่ค่อยเยอะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้กินปุ๋ย เพราะว่ามันไม่ได้กินปุ๋ย
ก็จริงแหละอ่ะเหมือนกันหลังบ้านเหมือนกัน หลังบ้านเหมือนกัน เราจะเอาไว้แค่ตรงนี้นะครับ
ถ้ามันบ่มิดผมก็ซึมซ้ำมันจะได้มีมือเกาะ
เดี๋ยวตอนเปิดน้ำจะให้ดูอีกทีนะ นี่นะ ลักษณะ เราเนี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับสแลมนี้เป็นสแลมห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะ จ๊ะ นั่นแหละแต่มุมนั่นแหละ มุมนั้นมาถึงหลังบ้าน นะครับ